โค้ดก็คือ YOU ก็คือ 2020 กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมนะครับ ช่อง nonpop70 TV OK วันนี้เราก็อยู่กันในเกม One Punch Man the Strongest ในวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการใส่โค้ดนั่นเองครับแล้วก็จะแจกโค้ดด้วยนะครับผมวิธีการใส่โค้ดง่ายๆครับผมคลิกเข้าไปที่รูปโปรไฟล์ของเรานะครับคลิกตรงคำว่าใหม่ตรงนี้นะครับที่เป็นรูป
Okay.
G นอนนะครับผมอยู่ที่เวล9นะครับก็ใส่ได้แล้วนะครับ ก็เราก็จะเจอกับคำว่าโค้ดรางวัลตรงนี้นะครับผม โอเคนะครับเมื่อเราคลิกเข้าไป เราก็จะเจอกับกรุณาระบุโค้ดแบบนี้ ก็เราก็ใส่ลงไปเลยครับผมโค้ดก็คือ YOU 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 ไม่ใช่แล้วล้อเล่นครับล้อเล่นล้อเล่นโค้ดที่แท้จริงก็คือ 20205678ปึ๊บ นี่ครับผมเมื่อเราใส่โค้ดแล้วใช่ไหมครับเราก็จะได้ตั๋วมานะครับผมตั๋วก็เอาไปสุ่มได้นะครับผมเอาไปสุ่มหาพวกตัว SSR หรืออะไรต่างๆได้นะครับผมเพชรก็เอาไปซื้อตั๋วเหมือนเดิมครับผมเงินก็ไปซื้ออะไรแล้วแต่คุณเลยครับผม ก็นี่นะครับผมวิธีการที่จะเอาโค้ดมาใส่ก็คือกดที่ตรงนี้เลยนะครับผมก็เป็นโค้ดที่2แล้วนะครับที่ผมแจกไปนะครับผมใครที่ต้องการจะไปดูโค้ดแรกก็ไปดูที่คลิปใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้นะครับผมหรือกด Subscribe เอาไว้แล้วก็ไปดูในช่องของผมได้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์และกด Subscribe กดแชร์แล้วก็ วันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับ